สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อดีใจหลายนี่ผู้เห็นไ่ยอีพอพอก็ไปลูกเคยคันค้ำเนาะเดี๋ยวจะเขามาสัมผัสเพื่อย eh ู่แปดโมงไปหาเขานัดแปดโมงพ่อหนึ่งทุ่มบ่ายโมงไปเพ็นง่วนบ่ายโมงหนึ่งเพ็นง่วนขึ้นนี่นะ ผมเคยเลาะฮาแถวนั้นพี่น้องหนุเคียนพี่ก็ยังมาเลาะเบิด์ตน้ำเซลแก่บ้านแก่บ้านเท่านี้โรงเรียนเบิร์ตชีเลนนะอยู่อยู่อยู่หลางอยู่แป้งเบิร์ตชีไปูกเออแล่นแล้วห้องใส่เพิ่์เบิดแห้งมันยุดเออห้องใส่อีแป้งแล้วมันยุดบ่ มันเพราะเขาบอกมันบริสุทธิ์แต่มาหนี่งบอกโง่ใช่ก็เป็นงูโรดบ้างมามันจื่อสื่อมั่นเนาะงูสายงูคว้าก็เป็นงูมันจื่อสื่อมันแต่บัจักแต่บัจักทางมาเนาะบจักทางมาั่นงมันอันนั้นมันน้ำมักจับลายไปก่อนได้หนิจังจักมาจุ่งย่างก่อนแต่ไปชื่อนีว่าไปโรตับพังง่บอกงูสายก็โงูงูคว้าก็โงูจื้อจื้อไร มันสลอาดเด้องง่วนี่มันมันหกักบ,บัวจักทาามามันน้ำมักจับลายพี่น้องเลยบาดนี้คือสีบัวได้ปล่อยแล้วบายดีพี่น้องเออสบายดีโอ้ดีอกดีใจลายพี่น,อออนอ้องเอ้ยที่พี่น้องอยาตีพี่น้องไปห้างง่วนซอยกันขอขอบอกขอบใจเนาะนี่ไอ้งัวทีใส้กับตันยางเบิดมือเบิดเว้นเบิดขับนี่แหละนี่นี่นี่หน้าตาเบิง่งเอาพี่น้องเผ็ดใค้ขาหลอยขายจังผิดใอรขายหล่อขาจัง นี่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 ตุกกานเ่นี่ตุกันนี่แหละที่จือได้นี่แหละห่วยง้วนนะง้วนะฮู้ฮู้พี่น้องเอ้ยง่วนนะโบแมนมันชี้ได้ไปวียัดละบ่เนี่เห็นเห็นเลยเนี่ อยู่ล่ายังบอกปาดน,นั่นเด้ยยอพี่น้องเด้อมนเชียร์ลายลาย,ลายมือนน่ก็ย,ยังเอโอ้ดีใจร้ายพี่น้องเห็ดหาค้าลอยค้าหยางค้าล่าเบพื <c oughs> <c oughs> ่อเขาบอกไก่ที้งงานแน่พี่น้องเลย ดีใจไรฮะดีใจไรพี่นอ้นองก,งกับเต้ก็ดีใจไรเหมือน,นี้ <c oughs> เห็นแหละน <c oughs> ี่แหละไอ้จึงง,าง่งายก็คืองัวด่างงัวเม่ด่างง่ายแล้วก็งัวเม่ด่างน้อยตัวนี้แหละที่เห็น <c oughs> ไปพ่ออยู่บ้านอุ่มน้ำคลองโหพี่น้องเอ้ย <c oughs> <c oughs> มีอะมันมันกอดมีอะมันใครแต่เขาบอกไปวิ่งเวีเยดนะจูนะ สบายดีพี่น้องดูแลมันดีๆเด้อบาทนี 2> 2> ่เด้อดูแลมันดีๆเด้อ

ยางจะสอดคำ่เนาะยางจะทอดอุ่มน้ำคลองไ,ได้มือน,นะครับว่าได้เขาบ้านคนอยู่ตรงนี้น,น่า ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยที่เห็นงัวขอบใจเอฟซีที่คอยให้กำลังใจมาตลอดเนาะแล้วก็ขอบใจคนที่ไปหาขอบฟกขอบใจพี่น้องมันมีแต่น้ำมักจับไปเราบวจักทางกราบงัวนะ กเยนะ่าน,น้ำอดน้ำมกจักเนนะจ้าว่ามองมันนอนมองเขาเห็นนะเจ้าว่างัวพวกนี่มูจักขี่มันกองอยูาา่ไหนะฮะปะตุักแ่าแม่คืองาม่พี่นอ้องออักแ่าแม่โคตรงามเลยักแ่าแม่โคตรงามเลยพี่น้องเลย ันงัวไผมาบนี้าเอาไว้เะประก่นอนมาเอามันเป็นผ้สาวมันเป็นาันเนผูได้หลอดเน่ยนะบอมาเห็ดพันได้ในน้อยติอ่น

เดี๋ยวเจะสุดกระปุไม่ออนัอะอนะี่อเนี่ก็ิตมิถีรีบร้อยพี่น้องเลย มีงวัวเถิกเพินติต๊ดมาตัวหนึ่งพี่เน้ะงวัวเถิกเพินไล่ไล่ออกมันกระบอกอ,อกเนาะมันติต๊ดงวัวแม่มาจักงวัวภัยเดี๋ยวสิลงเดี๋ยวใส่เบาเทิร์นลงเฟซในประกาศฮาเจ้าของเขาเห้นเขามาเอาเนาะ <c oughs> <c oughs>

ย่านว่าเขากรลงฝอนะ้่บุลงมาแล้วว่าบีเสีจะจอยว่าคถืกันเถียงหน้าแล้วนะพูอยู่ฮอดบ้านนั่นนะพูเออบ้านคุณลูกของไปนาบอไปเห็นอยู่เทียงหน้าเขาบอหน่นะหรือว่าหรือว่าบ้านเขาเออ นอนอยู่กองเฟืองน้องเลยเ้ยป่ะเดี๋ยวเขาเมื่อสัมผัสไอ้บา่าวจอยก่อนดีใจหลายมือนี่พี่น้องเอ้ยเป็นมือสั้นวันดีอีกมือหนึ่งนอตที่ได้เห็นงัวฮะคลิปมาคลิปเกา่าดิุกดีใจหลายพี่น้องอ งออภัยง uh ูอภัยเจ้าเจ้าเปพน่นจ้าไปอยู g> <g ่พุ่นเออเออเป็นยังเออเออครูคูจิ้นได้น่ครูจิ้นกับจอยได้หนเอ่า

มันขามทางดําไปเลยไหนนี่บ่อดาวดาวมันขามทางดําไปทางไหนแล้วมันขามทางดําไปทางไหนแล้วสโพหขวหาเบือกนะมันจังโบหินมันขามไปเลยมันหากินเลยมันมานอนหม่งเ้าข้าแม่บอกมันไปยาวเลยเนี่ยโบหิน ราาชตูตก็ตามว่าขพอเบห่าหีนง่วก่อนว่ชื่อขีงงัวเมทัลลี่ว่างัวมันห่พี่น้องเลยขีดหอดบ้านหอดสองจื่งงวมันขีมัคือกันบ่อรางตัวจหอยางี้เนาพี่น้องเนาะมันก็ดีใจเลยมาเฮือนมาซันถามใยดำก่าบาดนี่พี่น้องถามจากใจจริงแบบนี้ หลังจากเฮ็ดง่วเลยสีคายมันอยู่บ่อหรือว่ายังสีเลี่ยงบาดนี่เอาเอาเบิ้งแต่ตอนมันเสียมา่สีคายบาดนี้เอวาก่่วงอยสีคายพี่น้องเยบาดเห็นบัดแทงเออขายได้แล้วแงแงได้พี่น้องเสรุปแล้วเห็นมันกับโบคายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่กัปตันสีคายได้พูดของกัปตันเนาะ วายกับตันใจบริดีกไปด้อใจบริอ่อนได้ดิจบอกพูดของแก้วแตกีอรกูขายสะองกินแมนเบิดนี่ตัวกวิได้พูดกัตันนะตัวดพูของกับตันมึงเกมตัวโลดเอาแเับนกเอาอาของใหม่เลวแระร้องเดี๋ยวเอาหม่เดวร ซื้อมองใหม่แล้วพี่น้องเลยดูรูปต้นน้ำตาหย่อนยิ้มแยงยิ้มหยังหมดจักท้านมามันแม่แหม่แม่มันมันบวชพิษดอกไอ้ทีน้ำงูันมันอยู่ทีน้ำค้นเห็ดน้ำมักจับไว้มัันหวอีีลอ่เนืมหัวลีลรอเข่าแล้วก็ออกมาได้เนาะพี่น้องเนาะจะลองกับซื้อมองใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอีต้นท้ายจีเป็ขาบ่บ่บ่ได้เอาดอกในเคาะเกี่ยวของ บูมีงัวกับตันพี่น้องเลยกับตันบอกบูมี่ซีดอกบอไดมาไก่งัวจะเถื่อนเนาะเออพี่ค้นหาพี่้วนขอนเออโป๊บขนาดงัวไปบ้านน้บ่ออะมันนอนในกั้งขึ้นน่ะนะนองเยจืดหเจ้าองบแมนเจ้าของพากันโป๊บ พระเจ้าของมาพระว่าห้องเออเจ้าของห้องห้องสื่อพระว่าซึ่งจึกโลดจึกโลดมีสื่อไล่ไล่แม่นีใจนะฮะน่องไล่น้องโยงน้องอะไรเอออใส่น้ำตาไหยเลยมีน้องไล่เลยน้องโยงแล้วก็มีน้องแฝดใจอ่ะดีใจแหละมาเฮือนเด้ ไปถอดไอ้หมู่วนแม่ข้นตัวเท่าน่อให้ย่างยกับโยางเอาเอาน้ำอุบน้ำหอมน้ำขมิ้นมะฮอดแล้วมันแน่มันจืดขอกจืนลักนะงวนนะโอเคมฮอดสัมเนียกสบายดีเด้อพี่น้องปีกคิบไว้เพียงตัวนี้เด้อดีใจหลายๆมือนี่กะขอบคุณเอฟซีขอบพระคุณเอฟซีขอบพระคุณในญาติพี่น้องทั้งฝั่งไทยต่างประเทศเด้อที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะขอบพระคุณ ก่อนอื่นก็ขอบคุณญาติพี่น้องนี่แหละที่ไปหาเนาะไปเหมือ่อยไปอย่างน้ากันเนาะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยต้องขอบคุณญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆก,ก,กันมูเพื่อนเนาะไปหาน้ากันเนาะอืมทีนี้แน่นะ่ะและ้วก็ขอบคุณเอฟซี่เนาะที่คอยให้กาลังใจอันเนี้ขอบคุณหลายๆเดอสบายดีสบายดี